โย่สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
เงียบกิ๊บไปหมด
<laughs> พบกับผมครับนักนักกอนบที
จะเงียบกันทำไมวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สองสามสองสาม
ทีเฮด นะครับสวัสดีครับ แล้วก็
โอ้
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญด้วยนะครับขอขอขอเสียงแขกรับเชิญหน่อย
สวัสดี ครับอยากดูต่อยครับ เดี๋ยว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 อยากดูต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปจะไปต่อยกับใครวะ
ครับสอง
จะต่อยใคร
มันจะไปต่อยกับใคร
ครับเอาครับอยากดูต่อยครับ เหลืองแม่
ใจเย็น
เหลืองแม่
โอ้
เหลืองเหลือง
เหลือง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 
ไม่เหลืองก็แดงไม่แดงก็ปี
ไปไปนี่นี่รถรถ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถไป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 โรงเรียนโรงเรียน
ไอ้เฟิร์สเดียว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  ไอ้สัตว์เขายังไม่มากันเลย
ไปโรงเรียนโรงเรียน
ไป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 
ขึ้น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 ครั้งแรกครั้งแรกเร็ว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 
ไปไปไปคันนี้คันนี้คันนี้
เร็ว
go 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 ครบยังครบยัง
อ้าว มีใครตกรถไหม
ใครตกรถวะ
มีใครตกรถไหม
ไม่มีไม่มี
อ้าว
ไม่มีไม่มี
อ้าว
ไม่มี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 
อ่าชื่ออะไร Roblox ฉันชื่อมิส คารินปะแครินปะ
น่าจะมีทางเอ็มอะ
มิสซิส
เอ่อมิสแครินน่าจะแคริน
อาจารย์คางเอ็ม
อ่านี่ห้องเรียนของพวกนายโอ้เฮ้ยโต๊ะใครมีบ้องเลยวะ
ต้องโต๊ะกู
ว้าว ว้าว
ต้องเป็นโต๊ะกูอย่างแน่นอน
มาเลย
กูจองโต๊ะแรก
สำรวจโรงเรียนเมส
อ่าไอ้เฟิร์สอยู่ไอ้ไพ่อยู่ไอ้เปาอยู่ไอ้ ยามาทอมอยู่
อยู่ทุกคนไปลุย
อยู่ทุกคนว่ะ
โต๊ะมึงอะโต๊ะก้ามึงดูโต๊ะกู ทำไมทำไมโต๊ะมึงทำไมมีบ้อง
เฮ้ยคัส
เนมทำไมโต๊ะมึงมีบ้อง
เฮ้ยคัสซินคัสซินกูเพิ่งมากูเพิ่งกูกูเพิ่งมาใจเย็น
เฟิร์ส เฟิร์ส
กูเพิ่งมาใจเย็นรอด้วย
มึงดูโต๊ะมึงดูโต๊ะกู เจอโต๊ะ
เฮ้ยโต๊ะกูนั่งข้างเนมเลย
เก้าอี้เท่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เท่เลยว่ะ
กูหาของก่อนนะ เฮ้ยมึงไม่หาของเหรอไม่หาของเหรอ
แต่แปลก
เฮ้ยมีของให้เก็บนะมีของให้เก็บ
เอาเฟิร์สเฮ้ยเอา bandage เอา bandage เอา bandage มาเอา bandage มาจำเป็นมาก
กูมีแล้ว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 
ใช้เยอะแล้ว เก็บ bandage มาเยอะๆเก็บมาเยอะๆ
กูมีกูมีห้าอันกูมีห้าอัน
มึงนั่งแล้วก็เลื่อนไปอ่ะ
ก็คือนะร้องก็คือร้อง
ทำไมล็อกเกอร์เปิดไม่ได้อ่ะ
ทำไมล็อกเกอร์ชายเปิดไม่ได้ทำไมล็อกเกอร์หญิงเปิดได้วะเหี้ย
อ้าว
อ้าวพักกับ โทน
คนเจอบูซีด้วยเว้ย
กูเจอโดนัทว่ะ
กูซีด ไอ้เฟิร์สเจอซีดแล้ว
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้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 จานมาจานมา
จานมาจานมาจานมานั่งอี้นั่งอี้เร็วนั่งอี้นั่งอี้
ไอ้นั่งใกล้กับอังเปา ไอ้เนี่ยมีเขียวๆขึ้นอ่ะ ปกป้อง เรียกปกป้อง
<laughs>
เฮ้ยจับกูนี่ติดเลือก
ใจเย็น
หัวเราะห้องนะมึง
อย่าอย่า
มันจะยับ
ใจเย็นของร้องไงที่นะอันนี้ครั้งแรกของร้องได้โปรดครั้งแรก
Let's go
Let's go
กูนั่งละ
ผมครับอาจารย์ผมครับ ไอเชี่ยมันชี้กลับไปที่นั่งว
เฮ้ยกลับไปที่นั่งดิมึงจะลุกกันทำไมแล้วเนมเนมเนมนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะตายจนได้เลย
นั่นเรียบร้อยโดนไปหนึ่งคน ไอ้ต้อมโดนไปแล้ว
<laughs> ไอ้ต้อมโดนว่ะ
เกือบไอ้ต้องเกือบ ไอ้ต้องเกือบแตก
เฮ้ยมึงต้องฟังกูนะเพราะกูเคยเล่นแล้ว
แบบโดนครูตีไงแบบไม่ยอมนั่งเก้าอี้ไปเลือดเลยลดลดไปครึ่งครึ่งหลอดเลย หลอดเลย เออจะใจร้าย
<laughs> อาจารย์ใจร้าย
ด่าอะไรมิสเตอร์แครายไปรายงานที่ออฟฟิศของผมนะ
มิสเตอร์แล้ว
มิสเตอร์เคอรี่ โอ้ดูเหมือนผอจะเรียกฉันนะ
ประหยัด
โอเคเดี๋ยวฉันจะกลับมา
ไปแล้ว
ในความสงบ
ไปเฮ้ย
เวลา
แบบ
เวลามัน
กูขอกูขอเตรียมของก่อนความปลอดภัย
โอเค อี จี เฮ้ยเปิดล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีของอยู่
เวลามันสึ เวลามันสึ
เฮ้ยบอก teacher ไปแล้วคุณครูไปแล้วได้เวลาจัดปาร์ตี้
ปาลิตี้เฮ้ยมีมีมี
ปาร์ตี้
เฮ้ยมีชัด
กูก็พูดว่าเอ้ย เฮ้ยรีบกลับรีบนั่งเร็ว
อาจารย์ อาจารย์มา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 ไอ้ไพ่อาจารย์มา
อาจารย์กำลังมา
จานมาจานมา
ด็อกเตอร์จะไพ่มาไอ้นี่ใครเนี่ย
นี่มันคือบ้องอะไรวะที่มึงซื้อมา
อ๋อมันไม่ได้ซื้อมันเป็นรางวัล
โอ้โหต้องครึ่งหลอดครึ่งหลอด
<laughs> ไอ้ต้อมไอ้ต้อม
มาให้กับคนคิดขึ้นมา
ไอ้ไอ้ต้อมไอ้ต้อมไอ้ต้อมอ่ะ
ไม่มีอะไรมีฟ้อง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 อาจารย์ฟ้องอาจารย์
เฮ้ย อัน สอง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 อันที่สอง
Tell the teacher tell the teacher
อันที่สองอันที่สอง
อันแรกอันแรกอันแรก tell the teacher
อันแรกอันแรกอันแรก
ฟ้องอาจารย์ฟ้องอาจารย์มันมีเด็กเรียนไว้เราต้องฟ้อง
smash smash the teacher
tell the teacher ฟ้องอาจารย์
อย่า
มึงโดนมึงโดน
smash the teacher
อ้าว
ไอ้เดี๋ยว
อ้าว
ต้องไปฟ้องไม่เดี๋ยว
ไอ้สัส ไอ้สัส
อ้าว
เอาเนมโดน
ไอ้สัส
ไอ้แก้ว
ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
กูกูไปเองก็ได้วะ
โอ้ยมึงโดนไล่ก็ไม่แปลกมีเขียวๆข้างโต๊ะเนี่ยอาจารย์ไล่มึงไม่แปลก
เฮ้ยอะไรมีโจโจ้ด้วยวะ
กูไปเองแล้ว
ดูใครใครมีมังกรวาดกระดาน
อะไรอ่ะโกเดอะ
เปิดมาก็โดนแล้วทำไม
โกเดอะอะไรอ่ะ
โกลเด้นวินดึด
อ๋อไปโรงอาหารไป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 
ดึดดึดดึด ไป
เฮ้ยหากุญแจ
ไป easy กัน
ใครมีกุญแจไหมกุญแจฟ้าใครมีไหม
ไม่กูไม่ได้อะไอคนที่ชื่อว่าอาร์
ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
วี อะไรได้ไปอ่ะ
เอาวี
อาร์ โอ วี ได้เหรอ
ไอคนที่ชื่อ อาร์ วี อะไรได้อ่ะ H O R O V อ่ะ S O G อ่ะ เฮ้ย
เฮ้
มันเก่าแล้วนะ เฮ้ยเปิดดิกูหิว
ใครก็ เฮ้ยมึงไป ใครได้ไปตามให้นะ
อาหารเที่ยงพวกเราอยู่ไหน
เออนี่
ไอเชี่ยมันขี่มาแล้วไอเนี่ยไอเนี่ยขี่ไม่ขี่มัน
<laughs> ไปแล้ว
เท่ว่ะเท่ว่ะมึง
เปิดเปิด
เท่ว่ะเฮ้ย
ไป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 
รูทรูท ฮ่าฮ่า
อีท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 เลีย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 
เรียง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 
กูได้จดหมายรักมาว่ะ
เอาโดโด
ไปไปไป
ไปไปไปกลับห้อง
เฮ้ยจดหมายใช้ทำอะไรได้อ่ะจดหมายใช้ทำอะไรได้อ่ะ
ไม่ ไม่รู้อะ
น่าจะเป็น secret ลับมั้งต่อ
ไม่ไม่
นี่
สุดพิน
ไอ้ต้อง
กายกรรม
กดบัตร
เฮ้ยสามสิบวิ
ไปนั่ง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 
เร็วเปาเร็วกลับที่นั่งสามสิบวิ
รอด้วย กูยังไม่อยากดนตรี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกระเบื้องโทรให้
บ้าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครกันวะที่ฟ้องอาจารย์
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์
ใครที่ฟ้องอาจารย์อยู่ข้างๆกูอะ
Two after years
สามสิบนาทีผ่านไป
radio
สามนาทีสามสิบนาทีผ่านไป
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยไอ้นี่มันจะเอาห้องฉันป้ากูแล้ว
ซอมบี้ ข้างนอกมีซอมบี้
เฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
ใครเพื่อนมึง
เฮ้ยมามา stand มา standby กองเลย
อีนี่
เดี๋ยวตายมึงมานี่มานี่กูกูแข่งกันอยู่มานี่มาตรงนี้
แหม แหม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 
standby งอ
เปามึงเล่าเรื่องดิ
โอ้ยกระตุกโว้ย
เฮ้ยมีอะไรข้างนอกอยู่ข้างในหน้าต่างอ่ะ
โทรศัพท์กาก
โอ้ย
แหมไม่ทันแล้ว
โทรศัพท์กากเฮ้ยมึงดูอาจารย์โดนกินมึงคอยดู
โทรศัพท์ครับ
นี่เหมือนว่าไฟจะดับนะ
อาจารย์โดนกิน
เฮ้ยมึงดูจะเฮ้ยมึงดู
โอ้เดี๋ยวหัวเครื่องกูจะกระตุกนะ
เฮ้ยทุกคนดูอาจารย์ดูอาจารย์ไว้ ดูอาจารย์
ดูจานทำไมอ่ะ
ดูอาจารย์ไว้
อาจารย์นักเรียน
จานจะโดนแดกแหละ
ทำไมไปออกกันตรงนู้นล่ะ
เฮ้ยเฟิร์สมานี่ไอ้เฟิร์สมานี่ไอ้เฟิร์สมานี่เดี๋ยวซอมบี้
เราจบมันจะรู้เองแหละ
แต่เฟิร์สจะโดนอีทนะ
มา
ไอ้เบิร์ด
เดี๋ยวมึงโดนอีพีอีทแรก
ก๊อกก๊อกก๊อก
เดี๋ยวซอมบี้มา
ประตูก๊อกก๊อกก๊อก
เร็วเร็วเร็ว
มีอะไรอยู่ข้างนอกนะ
<laughs> ซอมบี้มา
ไปเร็วขึ้น
อ้า
ขึ้นขึ้นขึ้น
รันเอาไว้วิ่งหนี
มาเลย
นี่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 มันอยู่กล่องนี้มันอยู่กล่องนี้จำได้อยู่กล่องนี้ ไขควงได้ไปรอบนึงละ
ไม่ไม่ไม่มันส้มมันส้ม
อ่ามีคน
มันส้มอะมันปลามันส้ม มันส้ม
เร็วเลยเร็ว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 
อ้าวโมนี่เจออะไรอ่ะ
ไขเร็ว ไอ้หนุ่มไขเร็ว เฮ้ยจู่ๆก็หายกระตุกเฉยเลยวะเปล่า
ก็มันก็จะตกแบบเดียว
นี่มันโลด โดด
โอ้ย ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ย เยี่ยมดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะอ่า ให้หาของไปพัง
หาของหาหา
เลีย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 
หาปาเจหาปาเจเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เปิด อ้าวไอ้เฟิร์สเจอ
ไอ้เฮียเฟิร์ส
ไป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 
เฟิร์สเจอ
เหี้ย
โอ้ยเฟิร์สแย่งอ่ะเฟิ
ไขควง
เก็บไปเลยเฟิร์ส
ร์สแย่ง
ไปเร็ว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 
go go go
โดดโดด
ไป
รู้หรอ
โดดกระโดด
มึงจะเดินไปแล้วมึง
กระโดดระวังติดบั๊กนะมึงเฮ้ยเชี่ยเกือบตก
เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ตัวตรงนี้ตรงนี้
นี่มันทางตัน
ปีนได้เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
พวกเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่
หลุมนี่ไงหลูหลูหลูนี่ไง
นี่ลงท่อลงท่อนี่ hunter เพื่อนตายไปแล้วลงท่อ
มาริโอนี่
<laughs>
เฮ้ยดูเหมือนหลังคาจะพังนะ เราควรจะกระโดดให้มันพังไปนะ บอกไม่ทันนะ
มัน
คิดว่า
หลุดมาก่อนแล้ว
ดูเหมือนว่า power เอ่อพลังงานจะดับนะ พวกเด็กคน
พาวเวอร์
ทำเรียนนะ แต่แต่แต่ข้างนอกมีปีศาจนะ
มันคือซอมบี้
ไอเนมันจะทำตายตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยนรกก็ชนกูเนี่ย
ใช่ แต่นี่ now for you have cut ตามฉันออกจากห้องทำงานไปแล้วกัน
ไปดูอาจารย์ไปดูพระเพื่อนกัน
ผมรู้
เฮ้ยนั่นกูเปิดแล้วเฟิร์สไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ยกเว้นในตรงเนี้ยยังไม่ได้เปิดเลย
นั่นนั่น
มันเปิดไม่ได้ทุกทุกฟ้าเปิดไม่ได้
นั่นกำลัง ดูสิ มันกำลังเด็กอาจารย์ยังมองมันเลย เฮ้ย open the door เฮ้ย เปิดประตูนะ
มึงบ้าเปล่ามึงเลือกซอมบี้เปิดประตูเนี่ยคนมาเนี่ย
ซอมบี้บอก
นี่อาจารย์เฮ้ยอาจารย์ไฟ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 
อุ้ยโดนเด็ก นี่นี่อาจารย์วันพันเปลี่ยนไฟซอมบี้
เฮ้ยอาจารย์โดนกัดว่ะอาจารย์โดนกัดอาจารย์โดนกัด
กูอยากชอบเก้าอี้เลยว่ะ
กูเจอโดนัท ไอ้เฟิร์สไปไหนมานี่ไอ้เชี่ย
มาแล้ว มาให้ไวมาให้ไวมาให้ไวเดี๋ยวแต่
อา อา อาจารย์โดนกัดแล้ว
ห่อเดียวฮะ
อาจารย์โดนกัดแขน
เอาสองห่อดีกว่า
ใครเอาไปที่มา
หมด
เฮ้ยเจ้าของช่องได้บอกแล้วว่ะ
คุณฆ่าซอมบี้โอ้ แต่ดูเหมือนที่แขนของคุณ อ๋อไม่ต้องห่วงมันเป็นอะไรอ่ะเอ่อแผลจากการกินอะไรไมไว้
โดนกัด
จะกิน
อาจารย์โดนกัด
เราต้องส่งข้อความเพื่อหาความช่วยเหลือโดยใช้คอมพิวเตอร์ฉันเนี่ย
อ้าวแล้วมึงเอาไง โอ้โหแสบตาเลย
แสบตา
เด็กนิว
ตาจะบอด
คำเตือนซอมบี้ ซอมบี้บุก Normal enemy I'm just do like smoke
โดนโดนเท้า
กูหาหน้าพี่เอกก็แบบ ซอมบี้ ฉันฉันฉันไม่สามารถ นักเรียน
เหมือนตอนนี้เปาเปาพาเด็กๆมามาเที่ยว
หาตำรวจ
เหมือนตอนนี้เปาเป็นผู้ปกครองอะ
กล้องปอตัวตัวใหญ่สุดเลยนี่ตัวสูงสุดเลย
เออ
เฮ้ยมามางูทางงูทางงูทาง
ตอนนี้เปา
ไปไปที่ห้องเก็บของหาห้องเก็บของ
งูทาง
เลีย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 
นี่กูเอบวก เอบวก
เฮ้ยเจอยา
สวยเก็บมาเก็บมา กูเก็บกูเจอโดนัทเลยเฟิร์ส
จะมีโดนัทกับ ยา
กูเจอจุดหมายรัก
เอาไป
กูได้แมนที่มาเว้ย
กูไม่รู้ว่าทำอะไรได้
เอาจดหมายหลักหลักยัดปาก
เอาเอาเอาฟาดซอมบี้
เอาชางแงไงชางแงไงสุดแล้ว
ว้าวเบสบอย
กูจองจอบยังไงบูบอยว่ะ
เฮ้ยเปากูได้เอบวกก่อน
กูจะเอาแฉลงงัดหน้า
เปาไม่จะให้
เสียเลียเสียเลีย
ใครจะเป็นกอร์ดอนฟรีแมน
อังเปากูไม่จะให้
เสียเลียเสียเลียเสียเลีย
ไม่จะให้ พอครับผมไม่จะให้
เออทำไมกูเก็บไม่ได้กูเก็บไม่ได้
อันนี้ไม่เก็บไม่ได้
ว่า
เสียเลีย
กอร์ดอนฟรีแมนก็ได้วะ สี่ชั่วโมงต่อมา
เสียเลียเสียเลียเสียเลียมา
นี่อะไรล่ะ มีอะไรฟาด Where is the
เฮ้ยใครใครแทงใครจะแทง
นี่มันสี่ชั่วโมงแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย
กอร์ดอนฟรีแมนกอร์ดอนฟรีแมนกอร์ดอนฟรีแมนกอร์ดอน
ใครจะแทงใครจะแทง
เสียเลีย
ฟรีแมน
ใครจะแทง
เสียเลีย
ใครแทงใครแทง
เสียเลีย
ใครจะเป็นแทง
เฮ้ยอย่าใกล้ประตูนะเดี๋ยวโดนอาจารย์แดกเดี๋ยวอาจารย์จะปลุกมาแดกพวกเรา
ใครจะเป็นแทง
แน่นอน
มียาก็มียา กูมี
เฮ้ยยังไม่ต้องใช้นี้ยังไม่มีใครเจ็บ
กูรู้กูรู้
เสียเลียเสียเลีย
แค่เตรียมไว้เตรียมไว้กูเคยเล่นแล้ว
เชีย
กูเล่นผ่านแล้ว
ไม่กลัวจดหมายรักทำอะไรเนี่ยโยนใส่หน้าอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ช็อกตายอย่างเงี้ยเหรอ
วัด นั่นนั่นอะไรอ่ะ
What is that? เฮ้ยอาจจะเป็นตำรวจที่มาช่วยพวกเราก็ได้นะไม่
ไม่
มันไม่กูนิ่งๆกันนะมันไม่ใช่
ไม่
โอ้ยสุด
ตำรวจนั่นไง
ตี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 
กอร์ดอนฟรีแมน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 
เสียเลียเสียเลียเสียเลียเสีย
ตีตี
เชียเชียเลียเสียเลีย
เงีย
จี
ใครมันเงียวะ
เฮ้ยเขาเขาตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใครเจ็บบอกได้ใครเจ็บบอกได้ใครเจ็บ
ฉันไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
บอกได้
เลือดกูไม่เห็นลดเลย
ใครเจ็บ ไม่มีใครเจ็บ
กูก็ไม่ลด แต่ฉันคิดว่าเออ จี
มานี่พวกนี้อ่ะ
โดนัทเดฟเฮ้ยลองเอาโดนัทให้เดฟได้ไหม
เฮ้ยกูมีโดนะ
ไม่ไม่ไม่ มันให้ไม่ได้ให้ไม่ได้กดไว้กินเองมันเอาไว้กินเอง อันนี้คือ
ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
เดฟเดฟ เดฟเอาจดหมายไป
เสียเลีย เสียเลีย
เดฟเอาจดหมายไป กูไม่รู้ว่าทำอะไร
เชีย
ผมได้ A บวกผมได้ A บวก
เรามาห้องนี้เพื่อประดิษฐ์ปืนใช่ไหมเนี่ย
ผมได้ A บวก ผมได้ A บวก
ไม่ได้มั้งมันเก็บไม่ได้ปืนนะ
ตีเดียว
เอ้าคนอื่นดีกว่าเอาใส่
ไปไปตามตามติด
เอ้า โอเคทุกคนเข้าไปที่ห้องวิทยาศาสตร์แล้วเราก็เปิดแล้วเราก็มีของให้เราเก็บไหมถ้าที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้เก็บหรอก
เดียวเดียว เดียวเดียวเดียว
โอ้ยคลิป
ให้ทุกคนไปที่ safe zone
สิบห้านาทียังไง สิบห้านาทีวะเนี่ยคลิปเนี่ย
เปิดบูพร้อมนี้
อ่ะ safe zone
อะไรอ่ะ
ไม่นะ
ไม่นะ
คนมา รีบเร็ว
ขึ้นบันได
มันมาแล้ว
อีบี้มาแล้ว
มันกำลังนำวงเลยเพื่อน
โอ้โห
มันกำลังนำวง
ไปขึ้นบันได
ไปเร็ว
ขึ้นบันได
หนีเร็วหนีเร็ว
รออะไรล่ะ
ขึ้นบันได
หนีเร็ว
ไหน
เดี๋ยวมันจับเราทำประตูเพื่อน
เจ้าสาวสาวยก
ตีซอมบี้ไม่ต้องกลัวตีมัน
วิ่ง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 
วิ่ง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 พี่ตูนอ่ะ
พังประตูพังประตูพังประตู
ไปล้าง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 เลียเสียเลียเสียเชียเชีย
ตีตีตี เร็วพังพังประตู
เฮ้ยเดี๋ยวฮิวอะฮิวฮิ
ใครยก
พังประ
วค่อยใช้ตอนครึ่งหลอดนะ มันใช้คุ้มกว่ากูลองไปใช้มาแล้ว
ประตูไม่เห็นเปิดเลย
กูมันทำไมมันกระตุกวะเออเออเออติดหลังคา
เออไปแล้วไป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 วิ่ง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 
ไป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 
มันกระตุกตรงตีพร้อมกันนี่แหละเนี่ย
เออ กระตุก
เออมันก็
กระตุกเนี่ยแหละ
แต่เอฟเฟกต์ด้วยมั้ง
เฮ้ยก็มา
เกิดได้เกิดใหม่ฟรีหนึ่งครั้ง
ได้เอ้า เออมีคนมาถึงแล้วมีคนมาถึงแล้ว
เยี่ยม
ไอ้เฟิร์สเกิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงโดดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะแล้วมึง teleport กลับมาเพื่อ
มึงแทงกระพอดกลับมาทำไม
อะไรวะ
ลุงแกก็ปากลัวเก่งไปเลยนะมึงดูลุงแกก็ปากลัว
เชี่ยอะไรอยู่ข้างล่างนะเฮียกำลังโดนแดกเลยแล้ว
กูนำมึงละ
ข้างล่างบอกว่าพอมึงลงมามึงจะกลายเป็นคาคิวอี
<laughs> คาเคียวอิน
โดรายากิ
จะเป็นคาคิวอี
เร็วเร็วเร็ว
อ้า
อุ้ย
อ้าวใครใคร
ลุงแกโหดมาก
ใครใคร
ลุงแกทนสารกัมมันตภาพรังสีได้ด้วย
ใคร
ทำไมเหลือแค่นี้วะ
อ้าว
ทำไมเหลือแค่นี้
ไอ้บ้าอ้าวไอ้ต้อมไอ้ต้อม
ทำไมเหลือแค่นี้
ไอ้ต้อม ไอ้ต้อม
เฮ้ยนี่มันปั๊มไปแอปก็
ไอ้ตัว เอากูเกิดไม่ได้อ่ะมันบอก you have one โอเคเกิดแล้ว
เกิดได้ครั้งเดียว
ถ้ามันไปให้
แม่แม่งเล่นมาก็ตั้งนานแม่งเหลืออยู่สามคน
เดินไปให้
เออ
วีวอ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 วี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 
กูเสียงใส่เสียงซาวแท็กอันนี้ป่ะวีวอโอ
วีวอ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 
อย่า ครบไหม
เป็นซาวแท็กที่ฟังแล้วรำคาญหูสุดๆหยุดไม่อยู่
ว้าวแอมเป้
พวกเราตายไม่ได้แล้วนะมึงไอ้เฟิร์สเราแตกคือแตกเลยนะมึง
ตายได้ครั้งเดียวนะ
กูตายกูตายได้เว้ยไปเกิดใหม่หนึ่งครั้งเว้ย
โคตรเปลืองชีวิตเลยแค่พวกเราเนี่ย
อังเปามันได้เอบวก มันมีเอบวก
มันเขียนอะไรนี้วะ เอ้ย
มันคือหมา
มันไม่ใช่อะไรบางอย่าง
เลี่ยเลี่ยเลี่ย
หรือว่ามันจะเป็นซอมบี้
มันคือหมา
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เหยียบซอมบี้จะเหยียบซอมบี้ทำไม
มันคือ มันคือซา
ไม่กลัว
ซาแพทินัม
อือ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 
<laughs> คนจรจัด
อือ
ใคร
อือ
ว้าว
กลัวมันเมื่อไหร่ล่ะอือ มันก็ไม่ล็อกผมมันก็ไม่ล็อกมันก็ไม่ล็อกอ่า
เออ
มึงเห็นแกปีนเมื่อกี้ไหมอ๋ออ๋ออ๋อลุงลุง
เอาลุก
ลุงเป็นไรลุง ลุงช็อกเลย
เจอคนแล้วช็อกเลยลุง
วิ่งมา ว้ายตกใจ
มันมีปลากล้วยไหมเนี่ยเปา
พวกเราต้องไปบล็อกอินโกเว้ย เฮ้ยห้ามโดนจับได้นะโดนจับได้สี่เลือดนะ
เอาเหรอ
อืม
กูเคยเล่นแล้ว
กูนี่ mission impossible อยู่แล้วไม่กลัว
มันต้อง Mission Impossible ไว้ด่านเนี้ย
แทแดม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  แทแดมแทแดม
บล็อกโก
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักการอ้อมเลยไงวะ
บล็อกเอ็นโก จุด
แทแดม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  แทแดมแทแดม
ไม่รู้จักแล้วกู Mission Impossible เก่า
มัน
เฮ้ยใจเย็นเนม
มันกระโดดไม่ได้อะ แทแดม
เนมกูเดิน
แทแดม
เนมกูใส่เดี่ยวกับซอมบี้เลย
แทแดมแทแดมแทแดม
อ๋ออ๋อเจ็บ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 
แทแดมแทแดม
<laughs>
อ๋อซอมบี้ตอดกูซอมบี้ตอดกูช่วยด้วย
แดม แดมแดมแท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 แดม
กูนำละ
แทแดมแทแดม
เพื่อนเลือดกูเหลือครึ่งหลอด
แทแดมก็ใช้ยาที่เบาโดนหนาชี
ทางปี
แทแดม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 
ทุบกระจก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 
โอ้ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาที่บล็อก บล็อกโกได้แล้วนะ
เลีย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 
เลี่ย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 
เลือดกูไม่เสียสักคน
กอดอนฟรีแมนกอดอนฟรีแมนกอดอนฟรีแมนรู้จักปะกอดอนฟรีแมน
กอรอนฟรีไหม
ใครวะ
ใครมันตายเนี่ย
นี่ไง
เอ้ากูบัก
ใช่มันคาอยู่กับพื้น มีโคเวอร์นี่
เก็บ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 
โอ้ซื้อเรเอาเรมาให้หมด เลีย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 
เก็บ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 
เก็บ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  เก็บใครมัน
อะไรที่แดงแดงหมดเลย
เก็บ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 
เก็บเก็บหมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด อ่ะต่อไปก็
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงที่ต่อไปมันก็เรารีเลือดนี่ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องใช้
เอฟวีออนเก็ตเบ็ด
ไฟไฟไฟ
โฟร์กับ เออโอเค
เอ้ยเปาเปาเปา For to you
ไป
Run Run escape down
โอ้โห โอ้ย
escape
ใครก็ได้ดูเลือดให้กูทีเลือดกูลดไหม
five hundred
เลือดเพิ่มแล้วเลือดเพิ่มแล้ว
เลือดกูไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เพิ่มแล้ว
รัก coming for to ที
ถ้าลุงเป็นโคตรกวนอ่ะ
นี่มาตรงนี้
กูเลเลเลกูเอาเลจองเล
ยำ
ขอบอกเจ็บปวด
มีโดนัทด้วย
เวลดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะมี supply แล้วนะ
เออดิ
เดี๋ยวพวกเราต้องเตรียมชูกีซอมบี้ไปด่านต่อไป
นี่นี่เทศบาลนี่เทศบาล
เฮ้ยให้อาหารหน่อย
อะไรอ่ะ
ให้อาหาร ให้อาหารให้เฟิร์สเติมเลือดอ่ะ
แล้วกูว่าเลือดกู เลือดกูเหลือไหม
ไอ้เฟิร์นก็เต็มไม่ใช่เหรอ
รู้ว่ากินก่อนนะ
เออกูจะเต็มง่ายกูนอนทำไม
เนม หิวให้หน่อย
เออ
หิว
ฮะ เลือดมันไม่เต็มเหรอ
หิวหน่อย
โอเค
เลือดเลือด เลือดส้มเลยเพื่อน
เออเลือดเราท่วมเลย
คิวแห้งแล้ว
จ้าบเลย
คิวแห้งแล้ว
thank you เพื่อน
เฮ้ยรีบเตรียมตัวเลย ขอบคุณนะ เฮ้ยยาเลยยาเลย
โอ้ยยี่สิบสามนาทีแล้วคลิป
บรรยากาศแน่นอน
ซอมบี้มาแล้ว
แพ้เดมแพ้เดม
เขียนปิดก่อนเลย
ปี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 
เขียนปิดก่อนเลย
เอวิ่งเอวิ่ง
ปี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 
เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยติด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 ปักติดปักติดปัก
เป็นตัวสุ่มเอง
วิ่งเร็วเอ เอ อย่าตกนะมึงตกนี่ชิบหายเลยนะ
ใครก็ชีวิตเดียวกำลังตกด้วย
ตกนี่มันวัดช็อตได้เลยนะเพื่อน
ปีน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 โอ้ย
โง่โง่
ครับ
ไอ้เชี่ยตำตำรวจปากหัวเก่งชิบหายเลย
เสนมาเอามาม่าไป
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีทางเลย หลอกไอ้ควายไอ้ด้วยเชี่ยมืดมองไม่เห็น
เออ
บอกเอาให้ระวังให้ระวังด้วย
กูแตก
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 อ้าว
ไปกูมองไม่เห็นมันด้วย
อ้าว
ครับ
ไอ้เฮ้ย
แอบ
เอาไอ้ตอนแตก
โอ้โหกูเริ่มใหม่เลยว้าว ไอ้ไรเกมดี
ทดสอบเนม
อะไรคุณสอง
กูมาแล้ว กูมาแล้ว
สกายบล็อก เดี๋ยว อ้าวเจ้าของช่องไปไหนออกหรือว่าเจ้าของช่องตายครับ
จู่ๆก็ตาย
เอ๊ะทำไมกูเหลือแค่นี้นะ
เฮ้ยตามตามแดงตามแดง โดนัทแดงไป โดนัท
แดด
แต่แล้วกู
เดี๋ยวแค่เงาซะเดี๋ยวแค่เงาเงาพวก
เสียเลือดอะอยากเลือดเต็มอ่ะ
เดี๋ยวแค่เงาเงาพวกเดี๋ยวแค่เงาเงา
เอสกูเสียเลือดเยอะๆเลือดเต็มว่ะ
ยากูหายเว้ย ไม่มียาเงายาหาย
กูตามไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแม่งมีหลุมมีหลุมดักควายด้วยเหี้ย
เอาอีกจะพาไปไหน ทำไมคนทั้งเซิร์ฟมันเหลือสี่คนวะ
ตาย
เกลียดหลุมนั่นชิบหายเลยอะ
โอ้ไม่นะ
เครื่องตกมาด้วย
แม่งไอ้เฟิร์สแม่งก็ไม่บอกแม่แต่แม่งยิ่งเป็นคนแรกเลยเหี้ย เงียบจิ๊บเลย
ไอ้เนมนู่น
ไม่รู้พี่ยัง
กูก็บอกอยู่ว่าระวังตกด้วยมันมีหลุมอยู่ ก็บอกอยู่
ตอน
รอรออยู่สามคน
มึงกูได้ยิน
เฮ้ย พื่อนอย่าเพิ่งตอนมันยืนนิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปตีนะต้องไปกดเครื่องปั่นไฟก่อนนะ ให้มันสตาร์ทก่อน
นี่แค่โมเลกุลกูบอกแล้วมึงถามไอ้เนมนี่แค่โมเลกุล
โดนตบตายไปแล้ว
เคโมลีกู
อ๋อ โอ้ my god it's the zombie โอ้หนุ่มบนซอมบี้นั่นมันจะกลับมาแล้วนะ อะไรอ่ะ
โอ้โหคลิปจะสามสิบนาทีกว่าแล้ว
เอาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เอามันยาวเกิน
เลนเจอร์มันเนี่ย
ยาวเลยนี่
อัพได้ อัพได้เอมันอัพได้
บอมอ่ะ
ยาวเกินกูอัพไม่ได้เน็ตไม่ดีเน็ตกูช้า
มันมีตั้งค่ายอัพได้อยู่เนม
เน็ตกูช้าอัพยาวไม่ได้
แรง แรง
จะตัดเป็น part ดิเนมตัดไปทีละ part ไง
เออ
part แน่มันยาวๆตัดทิ้งไปเลยก็ได้
สักประมาณคลิปละสิบนาทีเงี้ยสามคลิปอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกท่านผู้ชมว่าผมตัด part ออกไปเยอะหน่อยไอ้แย่เกมแม่งเล่นแค่ห้านาทีก็จบพวกกูแม่งลอกกันไปสามสิบนาที
เออ
คลิป
ก็ใครก็ไม่รู้อะ
ว่ารอไอ้เหี้ยไปคนเดียว
เกือบสามสิบแล้วเนี่ย คลิปเกือบสามสิบแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็เราไม่ตัด
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
แกไม่ตัดตอนช่วงกันน้อยไผ่ออก เฮ้ยไปกดสวิตช์กดสวิตช์กดสวิตช์กดกดสวิตช์
กดแล้ว
generator
ทำไมมันรอดกันหมดยกเว้นกูวะ
มันสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทแล้วตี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 มันตีมันตีมันตีมัน
สวยตีสวยตีสวยตี
ไอสัตว์ทำไมมันรอดกันหมดยกเว้นกูวะ
เฮ้ยมันตื่นมันตื่นลบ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 
มันจะยกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยแม่งก็แม่งมาล็อกแต่กูด้วยนะ
ล็อกกูด้วยไม่ล็อกแต่มึง มันล็อกทุกคน
เปามึงดูดิ
อ้าวตายก็หนึ่งคนว่ะ
ฟึบ
ตายก็หนึ่งคน
ใครตายอ่ะ อาร์ วี ตายเหรอ
เอาบล็อกว่ะ
อย่าชาร์จกูอย่าชาร์จกูนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันล็อกกูเลย ที ว่า
ชามที่มีถั่วงอกใช่ไหมปู่
เอ้ยซอมบี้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 
ไม่สองพี่
ซอมบี้
เฮ้ยไปกดไปกด
นี่แล้ว
กด generator
ไม่เป็นไรได้ไปดูคลิปกันนี้ก็ได้
ตายเถอะซอมบี้ ซอมบี้ตายเถอะ
โอ้ย
เออ ถอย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  โอ้จะสามสิบแล้ว
อย่าอยู่ใกล้กัน
ใกล้สามสิบแล้วเนี่ย
เนี่ยมันก็ล็อกยากเดียวเลย
งบงบ งบ โอ้ไม่หายเฟิร์สอ่ะ
ลบ ลบ
เออ
กูจะตายแล้ว
เกม เกมดีนี่ว่า
คลิปเลยตายแล้วคลิป โอ้โอ้ล็อกเหี้ยโอ้
ครับ
เก่งว่ะ
เน็ตอย่าเพิ่งปิงเด้อไม่อยากตายอย่าเพิ่งปิง เน็ตปิงจบเลย
ต้นแบบเปา
เฮ้ยใช้กดสวิตช์ยังใช้กดสวิตช์ยังกดกดกด generator กด generator
มันโดนตัวแล้วมันโดนตัวแล้ว มันโดนตัวแล้วก็เอา
เก๋ถึงมันถึงมันตื่นเรียบร้อยมันมันเอาบล็อกวันไปแล้ว
ตาย ตาย
เราพวกมันไปแล้ว
มันชิปเรียนรู้ไปแล้ว
ทำไมพวกมึงไม่ตายกันวะทำไมมีแค่กูตายวะ
เฮ้ยดูเหมือนนั่นไงเฮลิคอปเตอร์
แมปมันก็ยาวเกินเนี่ย้ยาวเกินไปเกินไป
เย่เรารอดแล ว เรารอดแล้ว
พวกเรารอดแล้วเว้ย
คลิปสามสิบคลิปสามสิบนาทีกว่าแล้ว
กูสู้เป็นชั่วโมงเฮลิคอปเตอร์เพิ่งมาว้าว
สู้แทบตายเฮลิคอปเตอร์มาเนฟเนฟแม่ไม่เข้าไงอ่ะ
คลิปสามสิบนาทีแล้ว
นั่งไงอ่ะอ๋อนี่ไงเข้ามาแล้ว
ตัวกูสูงไปใช่ไหม ส่วนฉันสูงไป
น่าจะใช่
เฮลิคอปเตอร์มันไป
เฮลิคอปเตอร์ไม่ต้องสัตว์แท้
เนี่ย
มันติดปืน
โอ้ยติดไอ้เฟิร์สเข้าได้ ยังไง
เซิร์ฟไม่เสถียร เซิร์ฟเสถียร
เดี๋ยวกูรีบตั้งนานรีบเซิร์ฟไม่เสถียรนะนะ
<laughs> กูจะต้องนั่งต้องหา ก็จะนั่งไงเนี่ย
อ่าฮะตอนเที่ยงไง
อ่าอ่าไอ้คนตัวเล็กเข้าไปไอ้คนคนตัวเล็กเข้าไป กูอยู่ข้างนอกก็ได้
ไอ้เฟิร์นมันตัวเล็กไม่ใช่เหรอ
ไอ้เตี้ย
คนตัวเล็กก็ยังนั่งไม่ได้เลยเนี่ย
โฟโล
generator เกี่ยว เดฟไง เดฟมาดิ คือเดฟปะ ไม่ใช่
เดวิด
สวิตช์ก็โยกไม่ได้เลย สำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ครับลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ
โดยที่โฮโก
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ subscribe ด้วย
ฝากติดตามดราก้อนบูทด้วยนะครับจากผม Hoog007 แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อเนมด้วยล่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
อย่าลืมดูดูดู
อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะครับ
ครับผม